แม่นี่สีขาวมันสวยมาก นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไอ้จับ
เอารอเล่นกันแล้วบัดนี้
งาม
สีขาวมันสวยค่ะ มันหายาก
จักบาทละจังสิ
7,900ค่ะ
ปื้อ
7,990แต่คอหนึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ 6,990
อ๋อมันน่ารักมากเลย
มีมันเนี่ย แต่ละคน ป๋าได้อะไรอ่ะป๋าเปิดเป็นเปล่าเปิดให้หนูดูหน่อยสิ
จังมาเฮ็ดจังไหนบุสิได้ฟังน้ำเขาผม
นี่
เอาทำไมเก็บเร็วจัง
เดี๋ยวเสร็จแล้วมันต้องมีกระเป๋านะคะ แม่มันต้องมีกระเป๋านะ
เอาก็ต้องเป็นเราที่ต้องซื้อให้เขาอยู่แล้วเหรอ
เออ แม่เออป๋าเขาซื้อไม่เป็นหรอกเขาเชื่อมต่อเป็นเปล่าหรือเปล่าก่อน
ฝากซื้อไหมคะ
นี่เอาไปไว้ห้องนอน
นี่ ฟังเพลงอย่างค่ะมาเช่เขาไปเปิดหมอลำได้
เอาจะว่าดอก
ยี่หลี
เปิดบ่ได้มันบ่ดังดิ
<laughs> จะเปิดเพลงอย่างก่อนเอาจะสิเปิดเพลงอย่างก่อนคิดไว้ในใจ
พบรักที่หัวลำโพง
เออ
มันบ่ดังดิ
อืม
ถ้าเป็นแบบ
เขาแบบแซวๆกันนะคะว่าแบบลำโพงมาเชลไม่ให้เปิดแบบหมอลำ
มาเชล
มาเชลค่ะ พี่อ่านว่าอะไรนะ
มาริเชล มาริเฮล
โอเค ขอบคุณพี่แฟนคลับนะคะ
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกัน
แมน
มากมันมีสายชาร์จด้วยมั้งที่เขาซื้อมา
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนี่เด็กได้ของเล่นใหม่ค่ะ ทั้งเด็กน้อยแล้วก็ทั้งผู้เฒ่าแล้วค่ะ ดีใจทั้งหมดทั้งครับ ไปแล้วค่ะ